เก่งแท้
เก่งเหรอเนาะ
เก่งเก่งเก่งแท้
มา อย่าไปยังกินหน้าแตงนี่ลูก อยู่ในริมประตูนี่ ตรงริมประตูอะลูก
เออ นี่บ่ไหวเนาะ
บ่ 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 บ่ได้เลย
มันไม่ไหว นี่เราจะซักของ
หน้าพี่สอบ เก่งมากเลย บ่ได้อันสะก็คือได้พี่น้อง เก็บขนออกมาดูดฝุ่นก่อนนี่คือย่านลูกป่วย เขาเลยอาสาดูดเองเขาเลยบัด เอาห่มเขาบ่ลูก <laughs> แล้วสิดูดคนหน่อยก็ไปนำเนาะ อันนี้ว่าจะดูดความแรง โอเค
เนี่ยเขาของแท้
<laughs> ไปแบกทุเรียนมาก่อนพี่น้อง ก็ไม่บอกเห็นนะว่าอีหล่าเฮ็ดเองก็ได้ โอเค เก่งมากเลย เรียกปูที่นอนนะ เรียกปูที่นอน
เรียบร้อยครับผม
จ้าบม กูกลัวกลัวอยู่ทำอะไรจ๊ะ
เอาน้ำเข้าตู้เย็นจ้า
อันนั้นเข้าตู้เย็นขยันแท้เห็นไหมคนนี้ไม่นอนเลย เอาน้ำเข้าตู้เย็น
เรียบร้อย
นี่แบบ คือแบกขึ้น เอาแล้วนี่ไม่เอาเข้าหรอ
มันเอาเข้าไม่ได้แล้วค่ะ ตู้เย็นเต็ม
<laughs> มีแต่ตู้เต็มๆขนมเพิ่นเต็มรถอยู่ วางไว้ก่อนก็ได้ ไปช้อปปิ้งมาเลยอาหารเต็มเลย เอา <laughs>
พ่อจ๋าวันนี้สนามหญ้าน่าวิ่งเล่นมาก
จ๋า เอาจะไปวิ่งทำไมมันจะล่ม
ไม่ล้มค่ะ
มันจะล้มสะดอก
ไม่ล้มค่ะ
จะไปวิ่งเล่นมาทัน
เอาไม่ใส่ไม่หมดแล้วไอ้
ฟ้าเป็นอย่างอีกล่ะ
โอ้ my god
ใครอยากกินลำไยก็กินเลยนะจ๊ะ
ค่ะ
ยายกินลำไยน้ำยายคุณยายใหญ่
ยายกินลำไยน้ำยายยายใหญ่ย้อย
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
ยายกินลำไยน้ำลายยายใหญ่ย้อย
ไหลย้อย
ไหลย้อย ยายกินลำไยน้ำยายยาย
<laughs> ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
เออเอาเร็วๆยายกินลำไย
ยายกินลำไยน้ำลายยายใหญ่ย้อย
เอาเร็วๆเร็วๆ
ยายกินลำไยน้ำลายยายใหญ่ย้อย
<laughs> ยายกินลำไยน้ำยาย ยายกินลำไยน้ำยาย ยายกินลำไยน้ำลายยายใหญ่ย้อย
ยายกินลำไยน้ำยายยายใหญ่ย้อย ใจเย็นๆนะครับผม
ยายกินลำไย ลูกกินลำไยน้ำลายลูกไหลย้อย
ลูกกินลำไยน้ำลายลูกใหญ่ย้อย